สวัสดีจ้าเพื่อนๆกายเอาไปนั่งข้างนอกไป เดี๋ยวยายอัดคลิปก่อน มาเพื่อนๆมา ไปนั่งข้างนอกก่อน ผัดกะเพราพี่น้องมากินผัดกะเพราเนื้อ ผัดกะเพราเนื้อเด้อเพื่อนๆมา ผัดกะเพราเนื้อผัดกะเพราเนื้อถอยออกมาก็ จะฟงใส่ มันจะฟงใส่เด้อเพื่อนๆ ผัดกะเพราเนื้อใส่หน่อไม้ดอง กะเพราเนื้อใส่หน่อไม้ดอง แซ่บๆนำกันเด้อเพื่อนๆมา กินไอ้ผัดกะเพราเนื้อใส่หน่อไม้ดองก็เจ๊แก้วโอ้ย ฮ้อนบ่ได้อาบน้ำตอนเช้ากะว่าสิแกงเสร็จแล้วก็จะไปอาบน้ำมาเด้อเพื่อนๆกิน ผัดกะเพราเนื้อพี่น้อง อย่างพวกเจ้าเห็นบ่เนี่ย มันบ่มีที่รอง คอยหาที่รองไม่ได้ <laughs> คอยจะเอานี่รองมันจะรองได้ไหมเนี่ย มันจะร่วงเด้ มันจะร่วงเด้เนี่ย เนี่ยเอา ผัดกะเพราเนื้อ มาเด้อพี่น้องเด้อฟังไปทุกคน มีอย่างมากมายดอกชีวิตคนเฮาอยู่เพื่อกินกินเพื่ออยู่ ผัดกะเพราเนื้ออีหยังน้ำเยอะเด้ คันบ่ใส่น้ำเยอะก็บ่ได้พี่น้องเดี๋ยวเนื้อมันจะเหนียว แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเคี่ยวให้มันแห้ง เราก็จะเคี่ยวให้มันแห้งไปเลยเพราะว่าถามว่าปรุงรสชาติยังปรุงแล้ว ปรุงรสชาติแล้วพี่น้อง มาเด้อแซ่บๆนำกันนี่ แซ่บๆแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อมา จวดจะชิมก่อน อร่อย ตัดน้ำปลาแดก ใครชอบใส่น้อยก็ใส่น้อยแต่ยายแก้วชอบใส่เยอะยายแก้วก็เลยใส่เยอะ อร่อยคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย จะมากจะน้อยก็อร่อยคือเก่า จะมากจะน้อยก็แซ่บคือเก่าพี่น้องต้องไปทุกคนมา จวดๆเติมนะข่อยใส่น้ำหลายเด้อพี่น้องข่อยก็ข่อย เฮ็ดไปเที่ยงแล้ว น้ำมันยุบข่อยก็เติมไม่ เติมไม่ก็เลยมันไล่อันนี้แหละ หนูจะไปโหลดอะไรนะ อร่อย อร่อยมากๆเลยเห็นไหมนะเห็นไหมเนี่ย พี่น้อง ข่อยได้กินเนื้อในจักปีแล้ว ข่อยคิดก่อน 1 ปี ตอนนั้นลูกชายซื้อมาข่อยกินปีใหม่ ปีใหม่ปีที่แล้วนี่แหละ เอ้ย ปีใหม่เมื่อปีกายนี่ 2 ปี 2 ปีพี่น้อง เพราะลูกชายปีใหม่ลูกชายบ่ได้มา มาสงกรานต์ เออ เพราะว่าอัน 2 ปี หลังจาก 2 ปีนั้นข่อยก็บ่กินเลยเด้เนื้อเนี่ย โดดเป็น 10 ปีละ ลูกชายมาเล่น ก็เลยซื้อเนื้อมาให้แม่ย่างให้แม่กิน เขาก็เลยชิมกับเขา ชิมกับเขา อันนี้เป็นเที่ยที่สองเนี่ย เป็นเที่ยที่สองเด้อพี่น้องเนี่ย ดูว่าหน่อไม้หลายกว่าเนื้อ เพราะบ่ได้เน้นเนื้อหลาย เพราะว่าเฮาเป็นอันไขมันไง เออ เราเป็นไขมัน เราก็ต้องเน้นเนื้อมากกว่าหน่อไม้ ผัดให้น้ำมันแห้งนะพี่น้อง ผัดกะเพราเนื้อใส่หน่อไม้ดองแซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อเนี่ย ยายแก้วใช้พริกสด ยายแก้วก็ขี้เกียจตำพริกอันนั้นแหม ยายแก้วพริกสดกับกระเทียมบุบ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 หลายๆ เออ แล้วก็เอามาผัดใส่น้ำ ใส่ไอ้น้ำมันบ่ใส่เด้อ ผัดใส่น้ำเปล่า ผัดใส่น้ำเปล่าจ้า แซ่บคือเก่าแหละพี่น้องเอ๋ย มาเด้อ แซ่บๆ นำกันเนี่ย บ่ ท่านผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจแน่ กดไลค์กดแชร์ให้ยายแก้วเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ ที่จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไป แล้วก็ขอให้คนที่เข้ามาเบิ่งร่ำๆ รวยๆ แล้วก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี คิดอะไรก็ขอให้ได้อย่างใจคิดเด้อพี่น้อง คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง คิดการงานให้ได้การงานที่ดี ไปไหนไปไหนมาไหนก็ให้แคล้วคลาดอันตรายเด้อพี่น้อง รักทุกผู้ทุกคนเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งยายแก้ว รักทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งยายแก้ว เห็นปะ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี <laughs> ค่อยกระตัดออกไปก่อนพี่น้องเด้อ ค่อยจะปิด มันบ่มีไผปิดให้ ข้อยก็ต้องปิดเองเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย